สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งกับ Anime Adventure นะครับผมตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมได้ทำการผ่านด่านของเรื่องของด่านทะเลทรายตั้งแต่บทที่ 1จนถึงบทที่ 5 นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเจออิทาจิเจอกับไอตัวเชิดหุ่นอะไรเงี้ยผมก็ตีแตกมาหมดแล้ว แล้วในระหว่างนั้นผมก็ได้ทำการกดนี่เป็นเรื่องของพาสไปนะครับผมนะพาสเหมือนจะบักแดกนะครับดูทรงแล้ว ก็คือผมใช้เป็น เจ้าโอบิโตะนะครับผมนะ ในการต่อสู้ด้วย เพราะว่าผมมองว่าเห็นว่าโอบิโตะเนี่ยมันอยู่ในระดับ tier A เลยนะครับผมนะก็เลยลองเอาไปใช้ดูสรุปว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะ แต่ก็จะคือจะมี skill ที่ปล่อยเหล็กสายฟ้าไปช็อตอันนั้นโหด ตอนนี้ผมก็จะมาสรุปเป็นเรื่องของเจ้า tier Anime Vanguard นะครับผมนะ โดยการที่ใน rank S บวกเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่ผมต้องการมากอยู่นะ นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของเจ้าซาสึเกะนะ อันนี้ที่เห็นขึ้นอยู่ทางข้างต้นนี้ นะครับผมนะ ซึ่งซาสึเกะตอนนี้มันอยู่ที่ banner นะครับผมนะ ส่วนตัวอื่นที่เป็นซองจินวูที่เป็นแบบว่าซาเฮอินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ แล้วก็เป็นโอบิโตะร่างที่ ต้อง awake ก่อนนะ ซึ่งโอบิโตะร่างเนี้ยพูดก่อนว่ามันอยู่ใน tier A ซึ่งมันยังกระจอก แต่ถ้าหากว่าเป็นร่างที่ อัพ awake ขึ้นมาแล้วนะ จุติแล้วเนี่ย มันจะทำให้โอบิโตะตัวเนี้ยอยู่ที่ rank S+ เลย คือโหดมาก อ่ะเดี๋ยวผมขออ้างอิงกันละกัน กับคนที่ได้ทำโพสต์นี้ขึ้นมาคือคุณอเล็กซ่าสโตโกวิชนะครับผมนะผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อเขาถูกไหมนะฮะ แต่ว่าเขาก็ ทำ tier list นี้ขึ้นมาตั้งแต่นานแล้วนะ วันที่ 14 กันยาเนาะซึ่งที่ผมอัดปัจจุบันเนี่ย มันก็คือวันที่ 15 กันยานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปเนี้ยเมื่อไหร่ด้วยนะครับผม โอเค ซาสึเกะตัวที่มันตึงเลยนะครับผมนะก็คือตัวที่อยู่บน tier นี้ แต่คือต้อง awake ก่อนนะถ้าหากว่าเป็นซาสึเกะที่ยังไม่นำอัพ awake เนี่ย มันก็จะยังไม่ตึงนะครับ มันจะก็อยู่แค่ tier A เหมือนกันนะครับ ขนาดเบจิต้าที่ผมกดได้ในครั้งที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ A เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต่อให้ awake แล้วมันก็ยังอยู่แค่ rank S ที่ไม่ใช่ S plus อ่ะผมมองว่า อันนี้มันอยู่ที่ใครจะจัดนะ บางคน tier ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับ แต่ผมก็ search Google แล้วผมก็มาเจอกับเจ้าโพสต์นี้เข้า ก็เลยทำการเอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ
แมมมอส .shop ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นเพียง 5 บาท 10 บาท มีโอกาสได้เผ่า V4 ไก่ตันคิงเลกาซี่สุดตึงสุ่ม Robux 10 บาท มีโอกาสได้ถึง 10,000 Robux Toilet Tower Defense Skibidi ดับดับเยเยไก่เพชร Anime Vanguard Anime Defender 10 บาท มีโอกาสได้เพชรเยอะๆ อุปกรณ์ตกแต่งทอยโค้ดมีเอฟเฟกต์อีกมากมาย ไม่โกง 100%ถ้าสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยกับ Mammoth Shop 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 โ
โอเค ทำการซัดกันเลยดีกว่า ตอนนี้พูดก่อนว่าทางน้ำยาของผมเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับผมนะน้ำยาผมก็เหลือโชคดีมากอยู่ครึ่งชั่วโมงเนาะและแบนเนอร์ผมก็รอ อะไรสักตัวที่เปลี่ยนไปสรุปว่าเปลี่ยนเป็นซาสึเกะ นะแล้วผมมั่นใจว่าน่าจะกดไม่ยากเพราะเนี่ยกดทีเดียวก็น่าจะได้ละเห็นไหมฮะ ปุ๊บเข้ามาครับผมนะ โนรุโตะมาซันโจจอนมาซันโจมาและอินโนสเกะและจอนและปาเคมาครับผมนะพวกนี้ก็ขายหมดเลยนะไอ้ระดับตำนานนี่ผมมองว่าถามว่ามีตัวไหนน่าเอาไหม โกคูแบล็กนี่ก็ยังไม่มีนะเดี๋ยวผมเอาตำนานออกก่อนละกันเพราะว่าต้องได้โกคูแบล็กก่อนนะครับผมนะคิชัวมาอีกครับผมนะแต่ที่ยังไม่เคยได้คือ shiny เนี่ยไม่ได้สักตัวเลยนะรู้สึก ขนาดว่ากูเติมไอ้ shiny hunter ไปนะครับ หรือว่ากูยังไม่ใช้ shiny hunter วะต้องใช้ก่อนปะ ต้องใช้ก่อนหรือเปล่าวะ เนี่ยมันก็ไม่มีนะ shiny hunter ความสำเร็จอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะ สาเหตุที่เพชรของผมนะครับ มันอยู่ที่ 18,000 เลยผมจะบอกให้ว่าผมใช้เป็นเรื่องของรางวัล pass อันนี้ pass ของผมเนี่ยอัพจนถึงเลเวล21แล้วนะครับผมแล้วก็อัพ รับเพชรมามันจะได้ประมาณ 9,950 ตอนนั้นนะที่รับมาแล้วก็ถ้าหากผมกดอีก10อีกข้ามอีก skip อีก10เวลผมก็จะได้เป็นตัวนี้เลยซึ่งตัวนี้มันก็อยู่ใน tier S เลยนะผมก็กดมา ชื่อว่าน้องฮารุกิลินนะครับอันนี้ โอเค โปงกระเบงเข้ามาแล้วผมก็ทำการกดรับได้เลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ได้น้องฮารุกิลินเต้นกระล็อกแดกดักแดกล็อกแดกโอเคอังซิสมาครับผมนะฮารุกะลินฮารุกิอะไรวะ อ่านอะไรของกูวะนะฮะก็คือน้อง damage แค่12เองอะ ทำไมมันกระจอกง่อยๆอย่างวะ ผมเอาโอปิโตออกแล้วกันนะ แล้วน้องสปา10วิ คือน้องเอาไปทำอะไรวะ buff หรือเปล่าวะ ใช่ปะอาจจะเอาไว้ buff ปะอุ้ยดูน้องเต้นทุกคนน่ารักเลยดูดิเฮ้ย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  เอาว่ะโอเคติดตั้งน้องไปนะให้น้องแม่งมาเต้นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแม่งเต้นอยู่กระแดกกระแดกกระแดก กูกดไป เอาซาสเกะมาให้ได้นะ ซึ่งก็มามันไม่ได้ยากนะ mythic ระดับ mythic ระดับเทพนิยายอุ้ยได้กินจอแจ็คแจ็คอีกแล้วชีวิตกล้อง กิมจอนี่เพียบเลยนะแต่ไอ้สีเหลืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำ awakening ได้นะครับผมนะถ้าหากว่าเราจะ awakening ได้ก็ต้องได้เป็นตัวลุงเท่านั้นนะครับผมโจมาฮารุกิมาครับผมจอนเข้าไปแล้วจอนอีกจอนแล้วเบจิโต้มาแล้วจอนเข้า ลูโก้มืดครับผมนะก็คือโงกุลโกคูแบล็กกันเองครับผมนะโลกูมืดครับผมนะโลกูอะไรวะ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดไม่ค่อยสัตว์นะครับผมนะนี่ขนาดผมเล่นมาตั้ง2 wave ก็คือยังได้แค่เลเวล6เองนะ ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะถ้าเอาตรงเลย โป้งเข้ามา ไป ซิงเปาะเข้าไปครับผมอิจิโกะมาซาสเกะมาเบจิโต้มาโลกุและฮิโรโกะชินจิลัฟโฟลูคิโอ อิจิกะกะซันโจและหมดจ้ะ นิ่งว่ะวัยรุ่นไปอีก10ถ้า10,000การันตีนี่คือยังไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วนะได้แน่ๆใช่ไหมครับ อู้ คิสนาลึครับผมนะคินาลึได้คินาลึมาแล้วหมดจ้ะ คินาลึมาผมครั้งที่แล้วผมไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้โคคาชิเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้วเราเอาตัวยัดเข้าไปใช่ไหมแล้วมีตัวซ้ำนะครับ ตัวที่ซ้ำเนี่ยถึง3ตัวมันก็จะได้เป็นตัว3ดาวทำให้ตัวเนี้ยมันตึงขึ้นโหดขึ้น นึกออกปะ ประมาณนี้นะครับผมนะที่จะบอก ถามว่าจะได้3ตัวไหมกูว่ายากนะครับผมนะเพราะว่า พักหนึ่งนะครับผมนะ นะครับอย่าบอกแล้วได้เบจิโต้ใครได้เบจิโต้เนี่ยมันจะขึ้นตลอดเลยว่ามีคนแบบได้ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับผมนะกูก็อยากได้บ้างนะอย่าพยายามอยากขึ้นให้กูนะ เพราะกูก็เซียนเห็นแล้วกูก็เซียนไงเข้าใจปะ คุณเข้ามา ขายโนวาไปครับผมจอห์นมาลัฟโฟมาแล้วซอสเกะมาซันโจซันโจและลูคิโอและโจโจและลัฟโฟและโจครับผมและหมดจ้ะ แม่งฟ้าหมดเลยอ่ะแดงๆหน่อยไหม ดูไม่ได้นะอู้ อิโตจิครับผมนะอิโตจิหิวตึงนะครับผมนะจอห์นมาและเป็นซอสเกะและจอห์นมาและซอสเกะและโนโต้ครับผมนะโอ้โห ยากว่ะสกิปปะเข้ามา เจี้ยเข้าไปครับผมนะลัฟโฟมาอู้รถวิ่งแล้วครับผมสปีดคาร์ครับผมนะ และลูคิโอมาและลูคิโอและเจนัสมาครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เซลล์ม่วงออกแล้วกันเนี่ยมหากาพย์เงี้ยนะเอาออกเผื่อจะได้เป็น speed มาเยอะๆนะ speed card มาเยอะ speed วากอนนั่นเองนะครับผมนะ วงเข้าไปครับผมนะโอเคลูคิโอมาแล้วเวจิโต้ จระเข้มาครับผมและหมดจ้ะ เฮ้ยถือว่ามันยากนะมันไม่ได้ง่ายนะขนาดว่าเติม VIP หรือเติมอะไรแล้วมันก็คือดวงอะนะถ้าเอาตรงๆนะ บงเข้ามา เจนัสมาครับซอสเกะและซันโจ โกอิมาเฉยเนอะได้โกอิเนาะก่อนนะครับผมนะไป สิ่งดีบองเข้ามาโกคูมาอิจิกะ และซันโจ ซันโจเข้าแล้วจอดและซอสเกะมาเฮ้ยยากอยู่นะวัยรุ่นนะครับ กดยาโชคดี2ยังแม่งยังไม่มีโชคกับเขาอีกเหรอ หรือไม่เก่งแม่งไม่เกี่ยวกับยาโชคดีวะเนาะ น่าจะไม่เกี่ยวเนาะอันนี้อินโฟปลดล็อกที่ระดับ10ต้องระดับ10เท่านั้นเงางามอ๋อต้องระดับ10ก่อนถึงจะมากดได้ใช้นี่ตายละ โง่ตั้งนาน ขอโทษนะครับที่ ไม่มีความรู้นะขออภัยด้วยนะครับผมนะ ไม่งั้นกูคงได้ใช้นี่เต็มไปหมดละเอาจริงโอ้โหโกอีมาอีกครับผมนะ หนักเลยครับผมนะ ต้องระดับ10อ่ะโอ้ยคันขาเลยอะระดับ10ทีเดียวนะ โอเคยอมใจเลยครับวันนี้ครับไปครับ โอเคปิดไป แป๊บนึงนะอีกทีแป๊บนึง ได้ปะ อันนี้ก็คือเดจูตื่นแล้วนะครับผมเป็นเวลา 4:28 น.ตอนนี้ครับเดจูตื่นแล้วครับผมนะ ซันโจคิซัวและจระเข้และจอน โรบิงโอ้โหหนักถ้าผมกรี๊ดจะเป็นไรวะเพราะว่ามันการันตีแล้วไง คือไม่ต้องดีใจก็ได้หรือเปล่าเพราะว่า มันการันตีไง เนี่ย กดไปยังไงต้องได้สักตัวอะมาลุ้นๆกันไป จอนกาลี่ครับ และคิซัวซันโจ ลัฟโฟ จิโกโนโตะและ การันตีฉันต้องดีใจไหมใช่ไหมโจ โจต้องดีใจไหมคะ ฮะโจโจ นั่นน่ะใครอ่ะนั่นน่ะ ใครอ่ะ ใช่โจไหมคะ แหมเหรอคะดีใจเหรอคะ มันเขี้ยวไหม ก็คือได้ซาสึเกะเป็นในฉบับที่การันตีนะครับผมนะโอ้โหดวงโคตรดวงซวยมากเอาตรงนะ ผมอะดวงไม่ดีเลย อ่ะลองดูว่าซาสึเกะเป็นไงครับ โอ้โหต้องไปอัปเกรดอีกอะ ต้องไปหาดาวไปอัปเกรดอีกนะครับนะเดี๋ยวก็ไปทำการหาดาวหาอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยเนาะ ปวดหัวเลย งามโซด นี่มันเขี้ยวนะ